ใครที่เพิ่งมาเจอครูลองเริ่มพร้อมกับครูเพราะครูเริ่มมาหลายปีแล้วนะคะให้เอากระปุกออมสินวางไว้ที่หัวนอน ให้ใช้เงินนะคะเงินเหรียญทุกวันเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เหรียญอะไรก็ได้ทุกวันวันละ1เหรียญฟังนะคะถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายคนเคยทำแล้วเลิกทำไปแล้วหลายคนทุกวันนี้ยังทำแล้วอยากรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นชีวิตพลิก เดี๋ยวครูไปหาที่เขา inbox มาให้ครูนะคะครูก็ลืมเนาะมันเยอะจริงๆนะคะชีวิตพลิก แค่เงิน1 บาทอะค่ะ แล้วนำมาสวดมนต์ก่อนนอน สมมุติว่าก่อนจะนอนเราก็ นะโมตัสสะอิติปิโสสัมมาอรหังหรืออะไรที่เป็นบทสวดอะค่ะแล้วแต่คุณถนัดเลยอะไรก็ได้ค่ะที่เราตั้งใจอะค่ะ แล้วอธิษฐานจิตกับเงิน อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วอะค่ะเอาเงินนี้แหละ1 บาทก็ได้ขอเป็นเหรียญหรือใครจะมีแบงก์ก็แล้วแต่นะอันนี้คือกลัวว่าเป็นแบงก์อะพอคุณเปิดแล้วคุณจะเสียดายมันจะเกิดภาวะความโลภขึ้นแต่ถ้าเป็นเหรียญนะคะมันจะแบบนะ คุณอธิษฐานจิตเลยว่าเงินอันเนี้ยคุณจะสะสมจนกว่าจะเต็มแล้วคุณจะนำเงินทั้งหมดนี้ไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรฟังนะคะไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณในทุกภพทุกชาติ คุณรู้ไหม มันจะเริ่มบางเบาปัญหาที่คุณมีจะเริ่มบางเบาปัญหาที่คุณมีมันจะค่อยคลี่คลายหรือปัญหาที่มันกำลังหนักสุดๆอ่ะมันจะเบาอย่างเห็นได้ชัดหรือมันจะเกิดขึ้นกับคุณแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะ จางหาย มันเกิดจากอะไรรู้ไหมคะมันเกิดจากแรงที่เราอธิษฐานแล้วไปถึงเขาทั้งที่เงินเรายังไม่ได้ทำบุญทั้งที่เงินเรายังหยอดกระปุก มันเป็นแรงอธิษฐานที่เราตั้งจิตนะคะว่าฉันน่ะจะนำเงินเนี้ยทำบุญเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรของฉันในทุกภพทุกชาติ เจ้ากรรมนายเวรในที่นี้หมายถึงอะไรคะคนก็ได้สัตว์ก็ได้หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรโรคภัยไข้เจ็บของเราเจ้ากรรมนายเวรที่คุณเคยไปเอาเงินเขามาหรือคุณเคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาแล้วเขามาสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นสามีภรรยาลูกพ่อแม่ต่างๆเหล่านี้เรียกเจ้ากรรมนายเวรหมดเลยนะคะ ถ้ามาได้ทำบุญร่วมกันจะเข้าใจการพากันเข้าถึงธรรมะอันนี้เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรด้านบุญถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรด้านบาปจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันพูดกันนิดหน่อยก็กินหัว อะไรก็ทะเลาะพูดกันแล้วมีแต่ความทุกข์พวกนี้เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยสร้างกันมาแล้วเราต้องมาอยู่ด้วยกันทิ้งกันไม่ได้ ถ้าอยากรอดครูแค่แนะนำครูเป็นเพียงสะพานบุญนะคะใครจะเดินข้ามใครจะเดินสะพานบุญที่ครูให้ไปก็เดินใครไม่เดินครูบังคับใครไม่ได้เลยครูแค่ขอเป็นสะพานบุญเล็กๆให้นำเงิน1 บาท5 บาท10 บาท2 บาทแล้วแต่คุณเลยต่อวันนะคะสวดมนต์หลังจากคุณสวดมนต์เสร็จบทสั้นบทยาวไม่เป็นไรให้คุณอธิษฐานจิตเลยว่าบุญที่ข้าพเจ้าสวดมนต์นั่งสมาธิหรือถ้าไม่ได้นั่งสมาธิก็อย่าพูดนะคะบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์นี้หรือบุญที่ข้าพเจ้าเคยทำมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันในทุกภพทุกชาติข้าพเจ้าขอส่งบุญนี้ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติเมื่อเงินเต็มกระปุกนะคะก็บอกเลยข้าพเจ้าจะนำเงินนี้ไป ถวายหรือว่าไปทำบุญสร้างบุญ